สวัสดีครับกำนัน ฟาร์มครับ วันนี้พามาชมแพงโกล่าครับ ปลูกได้ประมาณห้า หกเดือนแล้วครับ ปล่อยวัวเล็มสามครั้งครับเนี่ย นี้ลอง เอาพันหญ้าลองไปดำดูครับปลูกแบบดำดูครับ นี่ครับพันหญ้าแพงโกล่า ครับจะมาลองปลูกเนื้อที่นี้ดูครับ ประมาณไร่นิดๆครับ เตรียม ดินแล้วครับ จะคาดอีกรอบหนึ่งครับ จะลองเอามาดำตรงนี้ดูครับ